สวัสดีสวีดัตนะ
เราก็มาพบกันกับ อี พี สอง นะคะ ผ่านไปแล้วกับ อี พี หนึ่ง ของคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับบอนสีนะคะ อี พี สอง แล้วก็จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับบอนสีนะคะ อีก ห้า คำศัพท์นะคะ รวมกันเป็น สิบ คำศัพท์นะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ คำศัพท์แรกของ อี พี ที่สองนะคะ คือคำว่า
เส้นนะคะ เส้น
คืออะไรนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยเราจะรู้จักคำศัพท์ คำว่ากระดูกใช่ไหมคะ กระดูกก็คือตรงนี้นะคะ
เส้นคืออะไรนะคะ เส้นก็คือ เส้นใบย่อยที่
แตกแขนงจากกระดูกนะคะ มีสีเดียวกับกระดูกนะคะ คือตรงไหนนะคะ นี่เลย
ไอยาเลศใบนี้จะได้มองชัดๆ
นะคะ นี่คือกระดูกใช่ไหมคะ กระดูกคือยาวมาถึงปลายใบ ส่วนเส้นเนี่ยก็คือที่แตกออกมานะคะ
และมีสีเดียวกันกับกระดูกด้วย
นะคะ
เหมือนก้างปลายเนาะลักษณะ
ก็จะคล้ายๆกับก้างปลานะคะ นี่คือเส้นของเขานะคะ
นี่ นะคะ นี่คือเส้นนะคะ ส่วนคำศัพท์
คำที่สองนะคะ ก็คือคำว่าร่างแหนะคะ ร่างแหคืออะไรนะคะ เริ่มมีคำศัพท์ที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าไม่ศึกษาเนาะ ตอนแรกๆที่เข้ามา เล่นบอนสีเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เวลาเขาพูดคำศัพท์แบบนี้นะคะ ร่างแหคืออะไรนะคะ ให้ดู ตรงนี้
ดีกว่านะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ร่างแหเนี่ย
ก็คือ
เส้นใบย่อยนะคะ ที่
แตกแขนงจากเส้นนะคะ มีสีต่างจากพื้นใบนะคะ
อันนี้กระดูกใช่ไหม
อันนี้เส้นนะคะ ร่างแหก็คือเส้นใบย่อย <laughs> ที่แตกแขนงออกไปจากเส้นนะคะ ก็คือพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นใบย่อยนะคะ ถ้าเกิดดูใบนี้จะเห็นชัดเจน นะคะ
นี่ค่ะ นี่คือร่างแหนะคะ
ในคำศัพท์ที่เรียกว่าบอนสีนะคะ เนี่ย มันจะมีการแตกแขนงออกมานะคะ ส่วนคำศัพท์คำต่อมานะคะ ก็คือคำศัพท์ คำว่า
หว่างหูนะคะ วาง
หว่างหูคืออะไร รอบที่แล้วเรามาดูคำศัพท์ที่ชื่อว่าหูใช่ไหม หูใบ หูใบคือตรงนี้นะคะ
หูใบ อ่า หู หูนะคะ หูใบมีสองหูนะคะ หว่างหูคืออะไร
นี่คือหู เพราะฉะนั้นหว่างหูก็คือส่วนนี้
ส่วนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ถ้าในหนังสือเนี่ย
เขาจะเขียนไว้ว่า หว่างหูเนี่ยคือบริเวณใบที่หยักเว้าเป็นหูใบนะคะ
ก็คือส่วนนี้นี่เอง คำศัพท์คำที่สาม
นะคะคือคำว่าวางหูนะคะ
คำศัพท์คำ
ที่สี่นะคะก็คือคำว่าหูใต้ใบนะคะ รอบนี้มีคำว่าหูหูอะไรก็ไม่รู้นะคะหูใต้ใบคืออะไรแน่นอนนี่คือข้างบนใช่ไหมคะใต้ก็คือส่วนนี้นะคะหูใต้ใบเนี่ยบางใบเนี่ยใบนี้ไม่มีนะคะบางใบเขาจะมี นูนๆออกมาตรงนี้นะคะลักษณะเหมือนเห็ดหูหนูนะคะมาแปะอยู่เขาเรียกว่าหูใต้ใบนะคะหูใต้ใบเนี่ยก็คือติ่งใบเล็กๆใต้ใบบริเวณสะดือนะคะตรงนี้นะคะแต่อยู่ใต้ใบ
ที่ยื่นออกมา นะคะก็จะพบใน
บอนบางชนิดเท่านั้นนะคะเดี๋ยว ให้ดูรูปนะคะว่าหูใต้ใบเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าต้นที่เอามาวางรอบตัวเนี่ยก็คือไม่มีหูใต้ใบสักต้นนะคะเดี๋ยวดูรูปกันค่ะ ส่วนคำศัพท์คำที่ห้านะคะก็คือคำว่าเม็ดนั่นเองนะคะเม็ดคืออะไรนะคะโดยปกตินะคะบอนสีเนี่ยเขาก็จะมีใบใช่ไหมใบเนี่ยเขาก็จะมีจุดๆข้างบนใบที่เรียกว่าเม็ดนะคะยกตัวอย่างบอนสีต้นนี้นะคะบอนสีต้นนี้
มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ
เมื่อใกล้จะสิ้นปีของปีหกสี่นะคะราคาเขาแบบสูงมากนะคะต้นเท่านี้นะคะถ้าเกิดเป็นปีหกสี่ช่วงพีคๆเนี่ยก็จะ มีมูลค่าห้าหลักเลยทีเดียวนะคะหลักหมื่นเนาะบางทีก็หลายหมื่นบาทเลยถ้าเกิดเป็นแม่พันธุ์อาจจะถึงแสนในบางต้นที่สวยๆนะคะที่ช่วงที่พีคมากๆนะคะ อ่ะ
เม็ดเนี่ยคือตรงไหนเราจะเห็นใบ
ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพวกนี้ค่ะจุดๆเห็นไหมแดง ขาวอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเม็ดนะคะจุดหรือแต้มที่มีสีแตกต่างจากพื้นใบนะคะอาจจะเล็กหรือใหญ่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ ซึ่งมี
ชื่อเรียก มากมายนะคะตาม
ลักษณะเม็ดนะคะอันนี้ก็คือคำศัพท์คำที่ห้านะคะก็จะให้รู้ไว้ว่า ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะที่มีสีแตกต่างจากพื้นใบเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นเม็ดนะคะจะดูเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้
นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบ
ไปด้วยคำศัพท์ห้าคำนะคะส่วน อี พี ที่สามนะ อี พี ต่อไปเนี่ยก็จะมาอธิบายคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าเม็ดเนี่ยแหละค่ะเขาจะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะก็คือเช่นคำว่าเม็ดจมเม็ดลอยเม็ดใหญ่เม็ดเล็กอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> มีหลายเม็ดนะเดี๋ยว อี พี ที่สามเนี่ยก็จะมาให้ดูลักษณะของเม็ดต่างๆนะคะว่า เขามีเม็ดอะไรบ้างนะคะบางทีก็แบบ งงเหมือนกันนะ <laughs> บางทีไปเจออย่างเงี้ยก็งงบางอันนะคะแยกยากมากๆถ้าเกิดเขาก้ำกึ่งนะคะก็เดี๋ยว อันนี้ก็จะอธิบายตามหนังสือ ของสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะคะ ที่เขาเขียนระบุเอาไว้นะคะ
เพื่อที่จะได้มี
การเรียกขานที่ตรงกันนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยไปเจอคำศัพท์เกี่ยวกับบอนสีเนี่ยเราจะได้มีความเข้าใจนะคะ ว่าเวลาเขาดูบอนเนี่ยเขาเลือกซื้อแบบไหน อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอจบไปด้วยธาตุบางแก้วนะคะ สวยๆต้นนี้
นะคะกำลังมีลูกออกเต็มเลย
นะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดแบ่งแล้วนะคะ อีกไม่เกินเดือนนะคะ ก็จะเปิดแบ่งต้นลูกๆของเขานะคะ เพียบเลยนะคะ หน้าชมพูอองตองเลยนะ <laughs> อองตองในภาษาอีสานแปลว่าแบบชมพูแบบน่ารัก ไม่รู้ไม่รู้จะแปลว่าอะไรนะคะ เนาะนี่ก็คือต้นธาตุบางแก้วนะคะ
ต้นนี้เขาแบบเหมือนพระ
ธาตุเลยนะคะ ดูดีๆ สีของเขา
จะมีเขาจะมีมิติของเขานะคะ
เนาะก็สำหรับ อี พี ที่สามนะคะ อี พี หน้าเนี่ยก็จะมา เล่านะคะ มาคุยกันนะคะ ถึงคำศัพท์ ของบอนสีนะคะ ที่น่ารู้เกี่ยวกับเม็ดนะคะ เม็ด ของบอนสีนะคะ ว่ามีเม็ดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยว ก็จะมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คนละTree ก็ขอลาไปก่อนเช่นเคยนะคะ คนละTree สองทีนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีบอนสีมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มีบอนสีแบ่งด้วยนะคะ สามารถเข้าไปที่ Facebook KLT ตามภาพนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย